สวัสดีครับ ผมช่องในป่า1994นะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวสินค้านะครับ เป็นหลอดไฟ ใบพัดนะครับ 8 แฉกเนาะ LED นะครับ สีส้มนะครับ ราคา 350 บาทเนาะจาก TikTok นะครับ เดี๋ยวลองแกะสินค้าให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ กล่องก็ประมาณนี้เนาะ หลอดไฟใบพัด8+1นะครับ นี่เนาะ LED 450 วัตต์ แสง นี่เนาะ ชื่อสินค้านะครับ ใช้กับขั้ว E27 เนาะ กล่องก็เย็นๆหน่อย ไม่รู้ว่าเสียหายหรือเปล่า เราจะลองให้ดูข้างในกันนะครับ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเนาะ นี่นะครับ ของใหม่อันใหญ่มากนะครับ ดีมากเลยเบลเลอร์เลย8 แฉกนะครับ นี่นะครับเบลเลอร์เลย นี่นะมือผมนี่เนาะ ใหญ่ เหมาะสำหรับกับทำเวลาไปลงตลาดนั้นนะครับ ไฟส่องสว่างเนาะ อาจจะผมลอง เทสเสียบไฟให้ดูนะครับ นี่นะครับ เปิดไฟแล้วเนาะก็ประมาณในคลิปเนาะ เป็นแสงส้มนะครับ เดี๋ยวลอง ก็ได้ ตอนคืนให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวลองเทสตอนกลางคืนให้ดูนะครับ วันนี้ก็นี่เนาะพอลองปิดแฟลชนะ นี่ มืดตึบ เปิดแฟลชนะครับ ลองเสียบไฟนะ นี่นะครับ นี่เนาะ สว่างจ้านะครับ นี่นะครับ โอเคมากเลย ก็หากใครสนใจอยากสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งที่อยู่ในการสั่งซื้อใน ใต้คลิปเนาะแล้วก็แปะตะกร้าไว้นะครับ แล้วก็อาจจะขึ้นโค้ดให้เนาะ และไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ